สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำฟาร์มกันต่อนะคะ เรายังไม่ได้ไปหาหมวกของนายกเทศมนตรีเลยนะ ทักทายฟัฟฟี่ก่อน วันนี้เป็นวันเกิดของชานนะคะ เดี๋ยวเรา ขอรดน้ำต้นไม้ก่อน นี่ต้นแอปเปิลเราเริ่มโตแล้ว มีอันไหนที่เราสามารถ craft ได้บ้าง นี่มีไหนต้อง donate ไหม อันนี้ต้อง donate เหมือนกัน แล้วก็ donate อันนี้ อันนี้ติดดาวขออนุญาตขาย เธอคิดว่าฤดูหนาวนี้เธอจะปลูกชาไหม ถ้าปลูกแล้วก็เอามาให้ฉันด้วยนะ ฉันอยากจะส่งใบชาไปให้พ่อแม่สักหน่อย ใบชาเหรอ ยังไม่โตดิ ต้องรอก่อน เดี๋ยวเราอาจจะคราฟแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เดี๋ยวต้อง โห scrap กระจกแล้วก็ทองคำแท่ง เราต้องใช้ขยะเยอะเลยอะ กระจกนี่ทำจากอะไรนะจำไม่ได้แล้วว่ากระจก ใช้ scrap ทำกระจกอีก โอ้โห ใช้ scrap ทำกระจก งั้นต้อง craft scrap เยอะๆเลย โอ้โห เกลี้ยงเลย โล่งเลย หนาวกว่าเดิมอีกนะทีนี้ เดี๋ยวเราต้องอัพเล้าไก่กับเล้าแกะเพิ่มนะคะ เพราะว่า จะได้เลี้ยงนกกระทาแล้วก็ แพะเพิ่มได้ อ่ะอ๋อเมื่อกี้เราเก็บอ่ะเนี่ย นึกว่าเราออกมาแล้วเนี่ย อันนี้เราต้องเอาไปทำอะไรหรือเปล่า ไม่ต้อง ครับ scrap เพิ่มนะคะ เพราะว่า scrap นี่คือต้องใช้เยอะเลย เรียบร้อย กิจวัตรประจำวันของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาลองลงไปสำรวจพื้นที่ใต้น้ำกันนะคะ แล้วก็ วันนี้จะนอนใต้น้ำเลย เพราะฉะนั้นเย็นๆเราค่อยไป เราจะได้อยู่ข้างล่างยาวๆ วันนี้เป็นวันเกิดหมอชาญนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกัน น่าจะอยู่ โอเค อยู่ที่คลินิก ไปตรงมิวเซียมต่อนะคะ ขอไปดูร้านลุงแซมก่อนว่ามีอะไรอัปเดตหรือเปล่า นี่มี quest ด้วย เดี๋ยวค่อยออกมาดูนะคะ ไม่มีนะ ไข่ไก่หนึ่งเหรอ เบนต้องการไข่ไก่หนึ่งนะคะ ได้เลย เดี๋ยวเราไปหาคุณหมอก่อน อุ้ย เทพธิดาเหรอ เหมือนเขาจะจัดงานอะไรกันสักอย่างตรงนี้ หมอชาญยังอยู่หรือเปล่า หืม ไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงด้วย หาอะไรกันอะ โอ๊ยลุกฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำปากกาของเธอหาย ไม่ต้องห่วงหรอก แค่ปากกาเอง ไม่ต้องคิดมากนะ โอเคไหม แต่มันแพงมากเลยนะ อย่างน้อยก็ต้องแพงมากแน่ๆ หมายถึงจะไม่แพงได้ยังไงน่ะ ใจเย็นๆนะยูริ ว่าแต่ทำไมเธอต้องใช้ปากกาด้ามทองด้วยเนี่ย <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอก เรามีตั้งเยอะ ไง แครอท <laughs> มีอะไรเหรอ อ๋อ เออ เรายืมปากกายูริไปตอนไหนจำไม่ได้อ่ะ ขอบใจได้ยืมปากกานะ โอ้ <laughs> เธอเจอปากกาฉันด้วย วันนั้นที่มาหน้าบ้านแน่เลยใช่ไหม เออฉันหมายถึงปากกาของลุก เออ เลิกลักเลิกลักสุดนะเลิกลักสุดนะอันนี้ยูริ หืม <laughs> ไม่เป็นไรหรอก คุณเก็บมันไว้เถอะ ทำไมต้องหน้าแดงด้วยอ่ะ จริงเหรอ หืม ยังไงก็เถอะ ผมต้องไปแล้ว ผมขอตัวก่อนนะ <laughs> ยินดีที่ได้พบคุณนะแครอท <laughs> <laughs> ยืมปากกาของลุกไปแล้วก็เอามาให้เรายืมต่อ ก็ เป็นปากกาของลุกเหรอ <laughs> ใช่ ฉันลืมปากกาไป ฉันอยู่กับลุกที่บ้านเขาก่อนที่ฉันจะไปหาเธอ หืม หลังจากนั้นฉันสัญญากับชานไว้ว่าฉันจะจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อน เลยไม่มีเวลากลับบ้าน ฉันเลยเอาปากกาเขามาแทน ก็เธอช่วยฉันไว้ได้พอดีเลย ขอบคุณอีกทีนะแครอทที่หาปากกานี้เจอ อ๋อ ไม่ใช่หรอ เอ้า ทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่ชอบดอกไม้ งั้นเอาแมลงไปแทน การไม่มีโรคถือเป็นลาภอันประเสริฐนะอย่าลืมล่ะ เงินไม่มีประโยชน์อะไรหรอกถ้าสุขภาพเธอไม่ได้ดีพอที่จะมีความสุขในการใช้มัน ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดนะเพื่อน ฉันรู้อยู่แล้วว่าเราสนิทกัน อ๋อ ไม่ชอบดอกไม้ โอ้โห หมอชานนี่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไรกับคุณหมอยูริน่าจะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราขอไปซื้อเสื้อกันหนาวก่อนนะ อ้าว ปิด ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ตั๊กแตนตำข้าว เยอะมาก เมื่อกี้เราไปตรงจุดบริจาคของเราก็ลืมไปดู กับดักแมลงที่เราวางไว้ มีหนอน ยังหาหมวกของนายกเทศมนตรีไม่เจอเลยนะคะ แต่ต้องเอาไข่ไก่ไปให้เบน เบนอยู่ตรงไหนนะ น่าจะอยู่ที่ร้านหรือเปล่า ร้านข้างบน เบนอยู่ตรงซาวน่า เดี๋ยวเราไข่ไก่ไปให้เบนด้วยนะคะ ตรงซาวน่า วันนี้เราวางแผนว่าเราจะไปลงใต้น้ำแล้วก็ไปนอนใต้น้ำนะคะ เพราะฉะนั้น หมวกของ คุณคอนเนอร์เราค่อยหาให้เขาพรุ่งนี้แล้วกัน ไข่ไก่ ไข่ไก่อยู่ไหนนะ อ๋ออ๋อต้องพรุ่งนี้แล้วแหละเบนไข่หมดเลยไข่หมดเกลี้ยงเลย นี่เก็บไว้ทำกิน อ้าว เมอร์ซี่เหรอ ถ่ายรูปอยู่ โอ้เฮ้ อันนี้เรียกว่าคุณพยายามจะถ่ายรูปใช่ไหมอ๋อใช่แล้ว ฉันกำลังพยายามจะถ่ายรูปของตัวเองกับประภาคารอยู่น่ะ อ๋อจะส่งไปให้แม่เหรอ ปกติฉันไม่ทำอะไรแบบนี้หรอก <laughs> ถ้าฉันไม่ส่งให้เธอเร็วๆนี้ แม่จะมาที่นี่แล้วก็ลากฉันกลับบ้าน แต่เราช่วยเขาถ่ายรูปดีกว่า คุณแน่ใจเหรอ ขอบคุณนะ ให้เห็นประภาคารใช่ไหม ได้เลย หนึ่งสองสามห้าจือเจ๊ แชะ โอเค สวยแล้ว เป็นไง ว้าว โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้ยืนไม่ใช่หรอ เมื่อกี้เหมือนจะยืนถ่ายนะ อุ้ย อ๋อ ถ่ายหลายรูป อุ้ยสวย โอเค ถ่ายรูปให้เมอร์ซี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงน้ำดีกว่า ไปสำรวจเมืองเงือกกัน อุ้ยไม่ใช่จับผิด อันนี้ของกิน หมวกของนายกเทศมนตรีอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่มีหรอ ไปดำน้ำต่อกัน เดี๋ยวประมาณ5 โมงหรือประมาณ1 ทุ่มเราจะพาไปสำรวจตรงเมืองเงือกกันนะคะ ปึ๊บ อ๋อเราต้องขึ้นไปข้างบนนี่นะ เราต้องขึ้นไปต่อข้างบน ตรงนี้มีจุด โอเค นี่เจอแล้ว เปิดเลย ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย หนอนตัวแบนเหรอ ตอนนี้เรา ขยะเราเท่าไหร่แล้ว95นี่แล้วเราเจอ น่าจะเปิดได้อีกเสาหนึ่งพอดี โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้ขยะเราได้161แล้วนะคะ แต่เราขอ ออกปักสมอไว้ตรงนี้เพื่อที่ครั้งหน้าจะได้มาเปิดเสาแถวนี้ต่อ แล้วเดี๋ยวเราก็วาร์ปลงไปในเมืองน้ำ ตรงนางเงือก นี่ตรงนี้นะคะ ตรงชาวเงือก แมปที่นี่ มีชาวเงือกอยู่หนึ่งคน ตรงไหนอะ ตรงนี้หรอ เราเข้าได้ไหมอะเอ้ย เข้าได้ด้วย โห อ๋อ ตรงนี้ตรงที่เรามานอนได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยมานอนที่นี่ เราไปสำรวจที่อื่นก่อน ขึ้นไปข้างบน ทางขวานี้ จะเป็น เหมือนจะเป็นต้นไม้อะไรสักอย่างนะคะ ตรงนี้ ลงไปข้างล่าง องครักษ์กำลังยุ่ง ไม่ได้อนุญาตให้เข้า อ้าว เข้าไม่ได้ โอเค เราน่าจะเข้าที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก ในปราสาท ว้าว โอ้โห อันนี้ถือเป็นการบุกรุกหรือเปล่า เดี๋ยวเขานอนกันอยู่ไม่เอา <laughs> เฮ้ยเราบุกรุกนะอันนี้ไม่เอาออกไปดีกว่า ออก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  เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าไปดูอะไรข้างนอกดีกว่าว่าเราเข้าได้ไหม บ้านของอากง ตรงแฮงเอาท์เนี่ย ไม่ได้อนุญาตให้เข้าเราน่าจะเข้าบ้านใครไม่ได้เลยนะเอ้าทำไมเข้าบ้านอากงได้อะ เดี๋ยวแล้วอากงนอนอยู่แล้วเข้ามาทำไมก่อนออก ตรงนู้นจะเป็นบ้านของเทพพยากรณ์นะคะข้างบน หืม ทำอะไรอยู่อะ โชยู ท่านมาถึงดั่งคำทำนายอ๋อทำนายไว้แล้วเหรอว่าเราจะมา ยินดีต้อนรับสู่ห้องของโชยูแครอทข้าหวังว่าจะได้คุยกับท่านถึงเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านอย่างมาก ทั่วทั้งอาณาจักรเรามีถ้ำสมุทรอันศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายแห่งท่านอาจได้เห็นมาบ้างแล้วระหว่างเดินทาง อ๋อ ถ้ำหน้าเสา เราเข้าได้เหรอ ถ้ำเหล่านี้คือจุดล้ำค่าแห่งทรัพยากรบางอย่างอาจถือได้ว่าประเมินค่าไม่ได้ในสายตาท่าน คำตัดสินที่ให้ท่านได้เข้าถึงพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้หาใช่ของเราไม่หากเป็นของมหาสมุทรและดูเหมือนว่ามหาสมุทรได้เลือกท่านแล้ว เราเข้าได้เหรอ ด้วยจังหวะแห่งมหาสมุทรในฝีเท้าของข้าและสุขแห่งปูที่เต้นรำ ข้าขอมอบสิทธิ์แห่งการสำรวจถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้แก่ท่าน เฮ้ย ยิ่งท่านเดินทางลึกลงสู่มหาสมุทรท่านจะค้นพบถ้ำเช่นนี้อีกมากมายจงใช้ทรัพยากรของมันอย่างชาญฉลาดและจงจำไว้ว่าสิ่งสำคัญคือการสำรวจ โอเค ได้เลย ขอบคุณท่านอย่างมาก เฮ้ย ถ้ำหน้าจุดวาร์ปคือเข้าได้หมดเลย ตรงนี้บ้านใครอะ ตรงนี้เหมือนจะมีบ้านอีกจุดหนึ่ง อ๋อ เป็น ทางเข้าไปแบบนี้เฉยๆ เดี๋ยวไปตรงจุดแฮงเอาท์ อ๋อ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อนุญาตให้เข้า ตรงนี้ร้านค้า เหมือนเราก็ยังไม่ได้รับอนุญาตนะ ตรงนี้ร้านสัก โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะคะ ที่นอนอยู่ไหนนะ นี่ข้างล่าง ไป เดี๋ยววันนี้เราจะนอนที่นี่นะ ห้องนี้แล้วกัน เข้านอนเลย นี่ วันนี้ได้ 7,800 ว้าว นี่มีเสียงได้ยินเสียง วานเหรอ คุณย่าส่งมาเอ้ย คุณย่าส่งมา <laughs> เราดูในเมืองใต้น้ำได้ด้วย พ่อแม่ของหลานส่งบทความที่บอกว่าหนูทำเงินได้แล้ว 250,000 ให้กับเราด้วย หืม พวกเราดีใจมากเลยนะ ที่หลานได้เจอชุมชนของตัวเอง แล้วก็เติบโตอย่างดีที่เกาะคอรัลน่ะ เราส่งเงินมาให้เพิ่มด้วย ตอนนี้พวกลูกแมวมายึดห้องปู่กับย่าแล้ว เราสองคนให้พวกมันมานอนด้วย ไม่มีทางที่จะปฏิเสธพวกก้อนขนพวกนี้ได้เลย พวกเราภูมิใจในตัวหลานๆมากนะแครอท อุ้ย คุณย่าส่งเงินให้1,000ขอบคุณครับ เราลองวาร์ปไปดูตรงถ้ำไหมทุกคน แล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปข้างบน ไหนลองไปซิ เข้าได้เหรอ เฮ้ย เข้าได้จริง โอ้โห เดี๋ยวแล้ว อ้าว อ้าว เข้ามาแล้วแต่ หรือว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้หรอ น่าจะยังไม่มีอะไรให้นะคะ ถ้ำอาจจะยังไม่เปิดก็ได้เนี่ย มันมีพวกประตูพวกอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวเราเก็บขยะก่อนนะคะ เพราะเราน่าจะยังออกไปไหนไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีทางซ้ายมีทางออกไหม เดี๋ยวลองเข้าไปมาอีกรอบ เนี่ย เฮ้ย อ๋อ เหมือนกัน ในอนาคตประตูอาจจะเปิดเพิ่มอีกก็ได้นะคะ พวกประตูหินที่อยู่ตรงข้างๆ เคลียร์ขยะให้หมด เดี๋ยวเราลองไปอีกถ้ำหนึ่งกันนะคะ มันอดใจไม่ไหว โอเคค่ะทุกคนเราเคลียร์ขยะ ถ้ำนี้หมดแล้วนะ แต่ถ้ำนี้เหมือนจะไม่มีทางให้ออก เอ้ยนี่ไง โอเคเดี๋ยวเราลองไปอีกฝั่งหนึ่ง มีสาหร่ายข้างล่างด้วย โอเคค่ะทุกคนเราเคลียร์ขยะถ้ำนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปทางไหนต่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน กลับบ้านเราดีกว่า สองจุดนี้ก็มีถ้ำอีกนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเราต้องเปิดเสาให้ครบก่อน